สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับในงวดประจำวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ พศ 2565 นะครับสำหรับงวดที่แล้วแนวทางก็มาทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่นอยู่ที่0นะครับก็มา 01 ล่างนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เด่น 0 กับ 1 นะครับ สายวิ่งสายรูด0กับ 1 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆให้อยู่ที่1นะครับ ฟันอยู่ที่1นะครับสำหรับ0นะครับก็จะมี 01 นะครับ2 20 นะครับ แล้วก็ 03 09 นะครับสำหรับเด่น 0สำหรับตัวเด่น 1 ก็จะมี 21 31 51 แล้วก็ 91 นะครับสำหรับนะครับแนวทางชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 102 109 196 นะครับสำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 4 ตัวเด่นๆนะครับ ก็จะมี 1 0 1 0 2 90 19 นะครับ แล้วก็ 2196 นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันไว้ให้ 3 คู่นะครับ ก็จะมี 00 11 99 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ พศ 2565 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ